อ้วนใหญ่นะ เขาก็ได้ทำงานนะ
Papanya
ถ้าเขาอยู่เฉยๆเขาจะเบื่อ
ตัวที่อยู่ในคอกเหรอ
ใช่
ไปเดินออกกำลังกาย
เฮ้ยอ้วน
นี่มีต้นเป็นรูปๆคำๆมาเรียบร้อยแล้ว ต้นแบบรูปแบบระยะใกล้เลย
เอามาเดี๋ยวต้นถ่ายวิดีโอให้
เนี่ย คือคอสออนแคบ
ถ่ายได้มาเร็ว
ถ่ายอยู่อย่าขยับ
ไม่ทำอะไร
กี่โมง Walk up.
ป้าอะ
ตัวใหญ่
เขาสั่งให้มันขัดไปด้วย
ร้องเพลง
เพลงที่เขาร้องรู้จักไง
จบแล้ว
ยังเขาจะวนกลับไปตรงนั้น ตอนแรกกะว่าอะไรรู้ป่ะนึกว่าอาม่ายังนอนอยู่ตรงนั้นจะนั่งชวนต้นนั่งรถม้าแล้วก็ผ่านไปข้างหน้า
รถเขาไม่ผ่านไม่ผ่านหรอก
ผ่านยากแน่นอนตรงนี้ ยังไงก็ต้องมาตรงนี้กะว่าเดี๋ยว
Walk up. Walk up.
เขาบอก
อ๋อ
Lift your feet, David.
สะดุดเหรอ
สะดุดขาเขาทำไม
ลื่น slippery
ฮะ
Come on, Sid. Walk up.
ขาเขาไม่ใส่
Oi, wake up, quick.
ให้ด้วยนี่
That's it. That's better.
เขาไม่ใส่ขาเหล็กให้ด้วยนี่
ใช่
Muck it around. Come on,
ใส่เหรอ ถ้าไม่ใส่ก็ปะทีขาก็เจ็บไปเลย
ตรงนี้เราไม่ได้มานะ
มา แต่ตรงนี้ไม่ได้
โอ้ยตรงนี้หนักแล้วเนี่ยทางชัน ไม่มีแรง บอก3 รอบแล้วเหนื่อย
สามรอบแล้วเหรอรอบสุดท้าย
เรารอบที่3แล้วไง
ยังดูไม่คุ้มเลยลูก
เออแกะ
โอ้ยปีรอบที่สี่รอแล้ว ม้าบอกเหนื่อยเว้ย
ได้เลยนะ น่าเอ็นดูเนาะ แต่เขาก็ยังเหนื่อยน้อยกว่าที่ม้าที่ทำงานหนักอ่ะ
กระโดดลงไปถ่ายให้มั่งสิ
อยากถ่ายรูปอ่ะ
กระโดดลงไปถ่าย